จะยังไงเพื่อเจ็บเยอะไหมพี่เยอะครับเยอะเหมือนกันทำแย่อยู่ใช่ไหมใช่ครับมาคตรงนี้ก็ตอนแรกมาผมก็ขับรถมาใช่ไหมทีนี้มันช่องนั้นมีแท็กซี่จอดอยู่ใช่ไหมทีนี้มอเตอร์ไซค์อ่ะมันมุดมาตรงช่องรถเราช่องว่างอยู่ผมก็บีดอ่ะปี๊ดปี๊ดปี๊ดขับให้ระวังนะทีนี้ ผมเห็นแล้วเขาด่าอะไรมาด้นะผมก็เลยออกกระจกลงผมก็พอเปิดกระจกมึงเยาะไงอะไรเงี้ยประมาณนี้ยผมก็เลยผมไปจอดรถอะไรกันนี่ร็ลงมาเหยาไงเขาก็นัวอะไรกันนี่ใส่อะไรเขาหมวกกันน็อกฟาดเลยฟาดโดนตรงไหนพี่ผมจำไม่ได้ว่าโดนตรงไหนแต่ผมก็ผมกล่าว่าผมสู้แรงเขาไม่ไหวผมก็กันอย่างเดียวอะอะละผมก็จับจ้หมวกกันน็อกไว้ถหมวกกันน็อกเขาพังเขา ขาโมโหใหญ่เลยกันนี่พอหมกันแล้กพังเออเขาก็ใส่อย่างเดียวเลยกันนี่ตอนนั้นมีคนมาช่วยห้ามช่วยไม่มีเลยไม่มีเลยรับครับอยู่สองคนนัวแล้วเห็นวามีเพื่อนที่ก็มาช่วยด้วยตรงนั้นใช่แล้วก็สักพักเพื่อนผมก็ขับแท็กซี่ตรงนั้นนี่มานก็ไปช่วยแยกไงเขาเห็นใช่ไหมว่าพี่กำลังชุลมุนอยู่ใช่เขาก็เลยลงมาช่วยช่วยแยกช่วยแยกช่วยแยกเขาไม่ได้สู้อะไรเราก็คือการแยกไม่ให้พอพออะไรประมาณนี้เจ้านั้นมันไม่พอไง ผมไปเล่นเขาก็ซัดเพื่อนพี่ด้วยเลยซัดเลยแต่ผมก็ผมไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้วมันจะช็อกอ่ะเหนื่อยหมดแรงแล้วอ่ะมันจะช็อกผมก็วิ่งไปขึ้นแท็กซี่แท็กซี่พามาที่นี่ผมก็เลยยังไม่มาดีกว่าไปดูเพื่อนก่อนสังเกตการดูตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งเอ้าผมไปแล้วมันเล่นเพื่อนเสร็จแล้วผมไปเลยออพอเกิดชกต่างกันแตเขาก็ขับรถหนีไปเลยยังผมอ่ะผมต้องหนีก่อนนะผมต้องใช่ว่าผมต้องทิ้งรถแต่ผมว่าดูท่าทีนี้ ออกมาตอนแรกผมจะมาที่โรงพักเลยใช่ไหมผมก็เลยบอกแท็กซี่ว่าเฮ้ยพี่วนไปก่อนเดี๋ยวไปดูเพื่อนผมแป๊บหนึ่งพอไปดูเจอเพื่อนผมนอนไงท้องละเพื่อนก็โดนโดนซัดเหมือนกันเจ็บเหมือนกันเลือดอาบเลยเลือดอาบเลยใช่เพื่อนพี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลม่าจะอยูโรงพยาบาลนี่มัไม่มีอะไรแค่เขาขี่มาใส่มุดตามช่องมาไงผมก็บีบแต่ให้ระวังไง แค่นั้นเองเแค่นั้นเองาแค่นั้นเองเขาน่าจะเข้าใจผิดเออคิดว่าพี่ไปบีบใจอะไรประมาณนี้ด่าใหญ่เลยกันนี่ผมก็โมโหเนาะคนเราโดนด่าใช่ไหมอืมเราเป็นพี่พินโดนอยู่เฉยโดนด่าพี่โมโหไหมพี่ก็ลงมาถามก่อนใช่ไหมอ่าค่ะเอออะไรทํานองประมาณนี้พอลงมาเขาก็ตัวใหญ่เลยเขาสัดค่ะซัดเลยเออก็เป็นแถมนี่เป็นแถมนี่แหละเราต้องฝากแต่งด้วยเขาต้องอะไรยี้ ดึงขาดเลยใช่ดีเขามันดึงกระเป๋าไปหน่อยข้านพูทยรกาา่แรอกว่ายเหตุการณ์ก็คือช่วงนั้นผมจอดรอผู้โดยสารอยู่แท็กซี่ก็มีรถตู้เขามาจอดส่งผู้โดยสารแล้วก็รถแก๊บมาจอดรับผู้โดยสารรถแก๊บจอดอยู่หน้ารถตู้ แล้วคันนี้รถตู้เ็าจะออกเขาก็บีดแต่ทีหนึง่งแล้วเขาก็หันไปมองหน้ากันพยายามก็คือครับแล้วคนหันมองหน้ากันเราก็ไม่รู้เขาจะมีเรื่องกันแล้วคั้งนี้ร,รถตู้เขาก็ขับมาข้างมอไซค์ถามว่ามีอะไรแล้วก็มอไซค์เขาเหมือนไม่พอใจอะไร,รสักอย่างนะเขามึงไปจอดข้างหน้าเลยเขาก็ไปจอดข้างหน้าแล้วครันนี้รถตู้เขาก็ลงมาครับลงมาปุ๊บรถแก๊บเขาก็ไม่รับคนแล้วให้ผู้โดยสารทิ้งผู้โดยสารเลยอื ทิ้งผู้โดยสารปุ๊บผู้โดยสารก็ไม่รู้ไปไหนไ <ป S 2> ผมก็พาผูา้โดยสารไปที่ป้ารถเมล์แล้วก็เขาก็มีปัญหาทะเลาะกันปุ๊บเหมือนเขาจะชกต่อยกันแล้วคราวนี้ผมก็เห็นเหตุการณ์ผมก็เลยต้องเดินไปห้ามเพราะมันมัน,มนตรงนั้นมันไม่ดีอ่ะผมก็ไปห้ามไปห้ามไปการแต่คนนั้นโดนต่อยเยอะอะพี่ขับรถตู้นะ,ะใช่แต่คนขับรถตู้คือ เคยรู้จักกันมาก่อนก็เลยไปห้ามไม่ให้มีเรื่องกันหากินด้วยกันบางคนมากินก็แยกย้างกันไปเขาไม่ยอมมอไซค์เขาไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมพยายามจะเอาเรื่องให้ได้หลังจากที่พี่เข้าไปเข้าไปห้ามแยีงยง้วครับทางคนขับมอไซค์เขาเขาไม่ยอมมาหาพี่เขาเขาไล่คนขับรถตู้ไปข้างบนก่อนแล้วโทรเรียกเพื่อนมาอีกคนหรือสองคนประมาณใครโทรเรียกเพื่อน มอไซมอไซออที่เพื่อนมาใช่ครับเขาก็หลังจากที่พี่ขับรถตู้เขาเขาเขาหนีออกไปแล้วเนี่ยครับเขาก็เดินลงมาหาผมเขาบอกมึงเป็นมึงเป็นเพื่อนกันหน่อยสัตว์กระดาษผมอย่างงี้มึงเป็นเพื่อนกันเลยสัตว์บอกไม่ได้เป็นเพื่อนแค่รู้จักกันก็ห้ามไม่ให้เตีกันที่เฉยเขาก็ไม่ฟังไม่ฟังครับเขาก็ซัดเลยใช่เอาหมวกน็อกฟาดเลยฟาดเลยสองทีแตกเลย ใช่ไม่ได้มีการสู้ผมผมกานอย่างเดียวเพราะมันมีเพื่อนเขาอยู่อีกคนหนึ่งเพื่อนเขาก็วิ่งไปขึ้นมอไซค์ของเขาอ่ะเขาก็เขาเรียกตัไอคนเตยไปตอนที่เขาโทรเรียกเพื่อนเพื่อนเขามาไหมมาก็สองเขามาแต่ันาน่าจะประมาณสักสองคนที่เห็นเห็นนะประมาณสองคนลรวหลังจากที่เขาพลาดที่เสร็จเขาเขาทำยังไงต่อเขาก็ไม่ทําอะไรต่อเขาก็ไปกับเพื่อนหนีเลยใช่ ก็ S <S เคยปล่อยพี่ไว้ตรงนั้นเลยใช่หลังผมดามเหล็ก <S 2> <S 2> <S หลังผมหักมา <S 2> <S 2> <S หลังดามเหล็กด้วยใช่ ตอนที่ตอนที่เขาเอาหัวของเวาคว้าเพื่อนเขามาเนี่ยเพื่อนเขามาลุมมามาแล้วแต่เพื่อนเขาไม่ได้มาลุมเพื่อนเขาไม่ได้มาลุมอ่าคนเดียวยืนสังเกตการอะไรเงี้ยใช่ใช่เราไม่ได้ว่าจะไปช่วยเขาเราไปแยกจะแยกเหยใช่แต่ทางไรเดอร์เขาเข้าใจผิดคิดว่าจะไปลุมเขาไม่มึงมึงมาห้ามกูทำไมสัตว์อะไรประมาณนี้ไม่ต้องเสือกมึงโดนอีกคนนึงอย่างเงี้ยโอ้โหผมก่อนแล้วขอคู่กันก่อน่น ออเ,เอ่ก็ฝากให้มารับผิดชอบนี่ครับโดยที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยโดยเจ็บตัวคงไม่เจ็บตัวฟร,รีมั้งก็นั่นแหละค่ารักษาพยาบาลอแรงผมทุกอย่างเลยต้องเสียไรายได้อยากให้กลับมารับผิดชอบอชรบมามอบตัวนะครับแจ้งความไปแล้วใช่ไหมพี่ครับแจ้งแล้วครับ มันจะมีเรื่องต่างๆเพราะว่าไอ้